คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
เฮ้ยไม้
โอ้โห สาหัสกว่ากูอีก
เฮ้ยไม้ลุกไหวไหม
น้องรู้ไหวไหมน้อง
ไม่ค่อยพี่มัน
ไอ้บอยช่วยญาติกูหน่อยดิ
ช่วยพยุงช่วยพยุง
น้องนอนพักตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพี่อาจจะไปพี่กับบอยจะไปหาพวก ยงยาผ้าเพื่อน้ำเนื้อใช่
เหยสมุนไพร อืม
สมุนไพรมาให้
วะ
คนเขา
มันกินคนปะวะ
ว่าคนป่าหรือเปล่า
เครียดละ เอาไงดีเนี่ย จริง
อุกะอุกะ อุกะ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 อะไรวะ อะไรวะเนี่ย จำได้ว่าเราจะไปสำรวจไม่ใช่เหรอวะทำไมเรา ตกมาอยู่ที่นี่ได้วะเนี่ยฮอตกเหรอวะ เฮ้ยเพื่อนๆ บอย บอย ไม่ บอย มึงตายยังไอ้บอยตายแล้วบอย
อยู่ดี
อ๋อ ตกใจนู้นมึงตายแล้ว
ปวดหัวไว้เหี้ย
ฮอเราตกว่ะเพื่อน
แล้วตกไงตกโอ้
เวยนะ
โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
นั่นดิเฮ้ยไม้
โอ้โห สาหัสกว่ากูอีก
เฮ้ยไม้ลุกไหวไหม
น้องรู้ไหวไหมน้อง
ไม่ค่อยพี่มัน
ไอ้บอยช่วยญาติกูหน่อยดิ
ช่วยพยุงช่วยพยุง มาช่วยพยุงช่วยพยุงมา
เฮ้ยกูโดนลุงด่าตายโหงไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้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 
โอ้
พาน้องเขามาทำอะไรวะเนี่ย มาพี่ขอโทษ
แม่งพามาตายด้วย ไม่เป็นไรแค่แผลถลอกนะไม่เป็นไร
ออกทางนี้ก็ได้โอ้โหเฉียว
ถลอก
ทางนี้โอ้โห ชีวิตมึงจะอะไรขนาดนั้นไอ้ไม้มึงตายเหอะกูบอกลุงให้ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไปมาเลยเลยช่วยกันพยุงไอ้บอยก็อุ้มน้องเขาสิเอาไป
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินหิ้วมึงหิ้วปีกขวากูหิ้วปีกซ้ายอ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะระวังไฟอ่ะ
ไม่มีปีกไม่มีปีก
เอากูดับให้ อ่ะแล้วทำไมเราไม่ดับตั้งแต่ตอนนั้นวะ
ไปยังไงอะ
ดีมรับน้องด้วยดีม
เอามา อ่ะหนึ่งสองสามโดนมาไป
แม่งเกมโหมดอีกเหี้ยเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอ้ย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 
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆโดนไปมึงอยากโดนยากหรือไง ขึ้นไปสิ
มา
ใจเย็นสิ
อุ้ย เดินไหวไหมไม้
ไป
เอาไงดีวะ
ไม่ค่อยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม้มาทางนี้
ขนาดไม่ค่อยนั้น
บอยอุ้มน้องมาทางนี้หน่อย ฮึบ
ค่อยเดินค่อย
ฮึบฮึบ
เดิน
เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ ไม้มานี่
เลยนะ
โอเคน้องเดี๋ยว น้องนอนพักตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพี่อ่ะจะไปพี่กับบอยจะไปหาพวก ยงยาผ้าเพื่อน้ำเนื้อใช่
อย่าสมุนไพร อืม
สมุนไพรมาให้ถ้าเกิดมีอะไรก็โทรมานะสัญญาณไอ้สัตว์ไม่ติดอีก
มีไม่มีมันเขา
ตะโกนลั่นบ้านเลยตอนเด็กๆเราชอบตะโกนลั่นอยู่แล้ว
เออใช่เดี๋ยวหนูจะ
test หน่อย test ใน test หน่อย test
ไม่ดีมั้งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <coughs>
อ๋อเดี๋ยว น้องนอนรอตรงนี้ก่อนพี่ไปไม่ไกลเดี๋ยวพี่จะลองไปหาคนแถวนี้ดูเผื่อเขาอยู่กันชาวประมงอะไรอย่างนี้น่าจะมีนะใช่ไหมเพราะนี่มัน
โอเค
ชาวบ้านชาวตกปลาอะไรอย่างงี้
อยู่ในเกาะ ใช่ใช่ถูกต้องงั้นเดี๋ยวน้องรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นไม่ดีมีทรงมีเสือมีมังกรกระโดดหนีเลยนะ
อย่าเพิ่งตายนะ
<chuckles> วิ่งยังไง
เพื่ อนว่ามันไปเสียมังกรแล้ว
เออเนาะ <laughs> ตะโกนแล้วกันเดี๋ยวพี่รีบวิ่งมาโอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคไปบอยไปทางไหนดีวะเนี่ยทางนู้นไม่น่าไปเลยว่ะเพื่อน
มึงลองใช้จิตวิทยามึงแบบว่าเซนส์ของมึง
ตรงนู้นไหม อ่ะเซนส์ของกูคือตรงนู้นนะมันน่าจะแบบตื้นๆไม่สูงมากชาวประมงน่าจะมาอยู่ไม่ไกลน่าจะอยู่แถวๆนี้กัน
ได้นะ ชาวบ้านชาวตกปลา
ถูกต้องไปกันเพื่อน
มันก็คนเดียวกันไหมวะ
น้องกูจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่หรอก
ตกเครื่องบินเลยนะตกฮอเลยนะทำไมเราไม่บาดเจ็บวะ
ให้รอดแล้ว
เรานี่
ฮะ
<laughs> เรานี่ก็มีบุญอยู่กันนะ
คงใช้ดวงหมดไปภายในปีนี้แล้วแหละ
เฮ้ยไอ้บอย
ฮะ
เราว่าเราเจอทางแล้วว่ะมีหมู่บ้าน
เฮ้ย
ไปดูวะ
จะดีอยู่
ดีสิเพื่อน ทางเดียวที่ทำให้น้องเรารอด
อ่ะเอาไงเอากันวะต้องเสี่ยงนะ
ไป เราแอบไปดูก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่ไง อุ้ยไอ้บอย
เฮ้ย
บอยมัน
เดี๋ยว วะ
คนเขา
มันกินคนปะวะ
ว่าคนป่าหรือเปล่า
เชี่ยละ เอาไงดีเนี่ย เราควรเอาไงต่อ
เขาจะกินเราเปล่าวะ
เราควรเข้าไปดีไหมคิดว่าไงอ่ะ
เรา เห็นตั้งนานแล้วเราควรเข้าไปดีไหมเมื่อกี้เราก็เห็นนาย
จริง
อุกะอุกะ อุกะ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 อะไรวะ จะบอกนะว่ามันคือพวกเดียวกันพวกนู้นอ่ะ
โอ้โหตายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย
คุณครับ คุณเฮ้ยคุณใจเย็นใจเย็น เฮ้ยคนแอฟริกัน คนผิวสี
เราต้องใช้ภาษาไง
ภาษาอังกฤษ calm down calm down bro calm down we are explorer yeah โอ้โหเกาเกาอุ้ย calm down calm down bro calm down
อย่างงี้ไม่ใช่ก็ได้กูอ่ะเดี๋ยวลองนี้คนนี้จีว่า
Uka buka.
อาตาชิวะ
안녕하세요
ไอ้น้อง
เรื่องซึมไม่โอ้ย
เด็กเอ้ยทุกภาษาละ
ภาษาอะไรเขาภาษาเทพ
ภาษาเทพ
คนึงคนึงคณะคนึงดาว
จุเหมือนกัน
Buka ba uka uka buka.
ใส่ที่ปุกูด้าสู่ซึ่งอะนะ
สนงสลังแน่
Uka ubang ubang.
สนงในสุงเนสุงเนสุงเน
ไอ้บอลเราฉีกไหมเราฉีกเลย
อาชลมงปังปัง
ภาษาจีน
ฮะ มึงเอาเลยกูไม่เก่ง
วักลี่พวกว่าเป็นคงไทยเป็นนักสำรวจ
อู้
อ่ะ
ลือพูดไล่แต่แรกลือก็มาบอกว่า
เออบักควยเออ
ไอ้จ้ายังมา
ไอ้สักคงแอฟริกาพูดภาษาจีน
อาซาแล้วพวกลือมาจากไหนกัน
เออ
คือว่ามาจากประเทศไทย
มาจากไหนอ่ะ
แล้วพวกว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนว่าประเทศไทยแลนด์
อ๋อ อะไรคือไทย เอา
เอาความช่วยเหลือ
ทาแล้ว
ใช่
ต้องการความช่วยเหลือ
อาจ้าประเทศอะไรวะ
อะไรนะบอย
มันคือประเทศอะไรวะไอ้ดัง
ต้องการความช่วยเหลือบอกเขา
ว่าไม่รู้อ่ะ
ว่าต้องการความช่วยเหลือพอดีว่านั่งฮอมาแล้วฮอมันตก
ลือต้องการความช่วยเหลือ
แล้ว ถูกต้องแล้วน้องสาวของอ้ว ตกเครื่องบิน
มีคนได้รับบาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บอ้วต้องการสมุนไพร
อ๋อต้องการ
ต้องการยา
ต้องการ
สมุนไพร
ถั่วต้ม
สมุนไพร
เพื่อรักษา
อ๋อ
และหรือไปบ้างพวกอ้วกกล่องมา
ได้เลยเดี๋ยว
ไปละบ้างพวกอ้วกกล่องไป
แต่เดี๋ยวพวกว่าพาไป
โอเคพวกลือไม่กินพวกอ้วนะ
ไม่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 แน่
ไม่แน่ ไม่ไม่
ไม่
ถ้าพวกลือ
ไม่ไม่แน่เหมือน
ฮะ
ไม่ทำอะไรผิด
กัน
ว่าไม่ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
ว่าก็ไม่ทำอะไรหรอก มาหรือพวกลือตามมา
เฮ้ยฝั่งนู้นเลิกยิงก่อนได้เฮ้ย
แม่งแม่งเอ้ยแอฟริกาตอนจีนตอนใต้เหรอ
เฮ้ยมึงจริงแท้ปะเนี่ยมึงจริงเต๊ะปะเนี่ย
วิ่
อู้
บอย
เออออกไปมึงออกไปไอ้ลักคาถายังไงวะใช้คาถาดิ
ใครอะ ใคร
โอมนะมัตตปัจจเยปฏิเทเทนะ
อัปอธิเทเตดาโอ
อปัจจยาปฏิเทเทตึงอปฏิโทปฏิตึงตึงตึงเอาไป
ใช่เหรอ
ออกไปเลย เลือกไปเออเดินไปเลยออกไปกลับที่เรือออกมาไป
เลือกไปเอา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 ไป เอาไป
แล้วมึงไปเอาสโนว์บอลมาจาก
ช่วยได้เหรอ
นั่นสิ
ไหนวะ
ช่วยได้ เหรออ่ะ
มึงไปเก็บมาจากหลังเขาใช่ไหมอ้วบอกแล้วอย่าเก็บมา
ลองถามเขาดิว่าเอายังไงต่อ
ไม่ที่แปลกคือไอ้พวกมึงเอา
เฮ้ย
snowball มาจากไหนวะ ว่างงจริง
เสกเอา
ไอ้เมื่อกี้คืออะไรตอบว่าทีสิมันคืออะไรคงหายตัวได้
มันเป็นการไล่ผีอ่ะ
มันคือผีทำไมผีสวยขนาดนี้
ที่คือผี
มันคือยางไม้มันคือยางไม้
ทำไมผีมันอยู่ ออกมา
มันชอบโผล่มาป่วงเปี่ยงพวกอ้วตลอดเวลา
แต่ดูเหมือนเป็นคนไทยเหมือนพวกอ้วเลยนะหน้าตาจากลักษณะแต่งตัวเหมือนเด็กมหาลัย
ไม่หมาไม่ใช่ของไม้มันเป็นผีหรือไม่มองข้างล่างอ่ะ
อะไรคือของไทยอ่ะ
มึงเอาจริงๆนะมึงนั่งคุยอยู่ตรงนี้
คงแบบพวกอ้วอ่ะ
เพื่อน เอาจริงๆนะยืนคุยน้องตายหาไปได้ไอ้เหี้ย
เออว่ะเอ้ยไปหาสมุนไพร
เอามาตามพวกอ้วมาตามพวกอ้วมา
สมุนไพรสมุนไพร
ตามพวกอ้วมา
เดี๋ยวว่าพาไปหลู
ไปไหนนะไปสู่ไม่ใช่สมุนไพรนะคนละสมุนไพรสมุนไพรรักษาโรค
ไอ้อะ ไอ้อะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
วะพาเพื่อนมาวะพาเพื่อนมาวะ
คนละว้ายอย่ายิงอ้ว
มา
โอ้โอ้ว่าขอโทษว่าขอโทษ
ว้าย
ว่าขอโทษ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เจ็บไหมเจ็บไหม
เฮ้ย
ว่า
เหี้ย
ยายา
ขอโทษ
หากินหัวมึงเลย
โอ้โอ้ขอโทษ
ว่าเป็นโคงว่าเป็นโคงเหมือนพวกลือ
เดี๋ยวโอ้ธนูปักขา
ใจเย็นอ่ะใจเย็นอ่ะนี่พวกว่าไปเจอมาเขาอยู่แถวเนี่ยเขา
เอาหัวเขา
อ้าว
ต้องการความช่วยเหลือ
เขาคือใครอ่ะ
แม่งเต็มตีนกูเลยไอ้เหี้ย
เขา
เขาคืออาหารเย็น
บอกว่าเขามาจาก ไทยแลนด์อ่ะไทยแลนด์คืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไทยแลนด์คืออะไรอ่ะ
ใช่
อ้วก็ไม่รู้อ่ะ
แต่นั่นคืออะไรอ่ะ
คืออาหารเย็นเขาคืออาหารเย็นของเราในวันนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สักแล้วบอกว่าจะไม่แดกพวกกู
ก็เป็น โอ้ยตีก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่เก่งอีก
ว่าเป็นมนุษย์ว่าเป็นมนุษย์ผิวสีเหลืองอยู่ในแถบเอเชีย
ว่าเป็นมนุษย์ โอ้
โอ้
อ๋อ
โอ้ ก็คือ
ที่ไหนวะเนี่ย
เอาเป็นว่า
ที่ไหนบ้างเอเชีย
เฮ้ยพวกมึงไม่รู้ได้ไงว่าพวกภาษาที่มึงพูดนั่นแหละไอ้เหี้ยพวกกูเป็นเจ้าของภาษา
เราลือด่า
ไม่รู้เลย
โอ้ขอโทษขอโทษ
อายิงใจเย็นก่อน
โอเคโอเค
โอเค ว่าเดี๋ยวพาพวกนี้ไปหาสมุนไพรก่อน
ว่าต้องการสมุนไพรอย่างมากเลยถั่วต้ม
ป่านนี้น้องกูเน่าตายหาแล้ว
ไปกินข้าวพวกอ้อก่อน
เอาสมุนไพรอะไรอ่ะกังชา
กังไม่ใช่กังชาไอ้สัก น้องว่าตกฮอเกิดอุบัติเหตุจากเครื่องบินใช่ไม่สามารถเดินมาได้
มีใบกระท่องนะเรือเอาไหม
กระท่องไม่เอาเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวยันไม่เอา
ก็ได้นะ
ไม่เอาว่าไม่ได้อกหักว่า
เอาฝิ่งไหมฝิ่ง
น้องกูตกฮอไอ้สัส มึงฟังกู
ไอ้ปิงเนี่ย
กินเนื้อ เอากินเนื้อว่าชอบสุกเนื้อเอาเนื้อมาทีสิ
เนื้อนี่มีไว้ดู
แล้วว่าพาไปยัง
เนื้อนี่มีไว้กินอ่ะไม่ได้มีไว้ดุอ่ะ
อ๋อ
มันวิธีกินกินไงกิน
นี่
คงเฮียอะไรกินผ่านจมูก
ไหนอะสมุนไพร
เดี๋ยวว่าไปเอามาให้เดี๋ยวว่าไปเอามาให้พวกลื้อเอตเทปไปก่อนเดี๋ยวอ้อเอามาให้
คือว่าจะถามเอตเทงเฮียอะไรวะ ว่าจะถามว่า พวกอ้วนเนี่ยสามารถอยู่กับพวกลื้อได้ไหมสัก2-3 วัน
อยู่ไล่อยู่ไล่
ได้
เพราะอ้วนไม่รู้ว่าจะกลับไปยังไง
มานองในใจอ้วก็ได้นะบ้านอ้วอยู่ตรงนู้น
คงนั่งเมียใครเนี่ยคงนั่งเมียใครเนี่ย
โอ้ยไม่เอาไม่มี
เฮ้ยว่าชอบพอลีเลย พวกข้าขอนะ หยอกเล่น
ใจเย็นอะใจเย็นอะ
ใจเย็น
โอ้มีมงมีมีด
อัวไล่แล้วอัวไล่แล้วอ่ะอัวได้แล้วอ่ะ
นี่มันใบอะไรเนี่ย
อันนี้คือเอาใบไว้แปะแผล
แปะ
นี่ใบอะไรเนี่ยพี่
อันนี้คือใบคล้ายกระท่องแต่ไม่ใช่
เดี๋ยว เพื่องอัวกำลังต้มใบกระท่องดูสินั่นน่ะ
แป๊บนึงไอ้เนี่ยอาหารเย็นพวกกูไอ้เนี่ย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
มึงแซกเลยนะมึงแซกเลย
แซกเลยทำอาหารเย็นแม่งเลย
ว่าขอไปดู ที่พักพวกลื้อได้ไหม
ที่พักเหรอ
ใช่เผื่อว่าพวกอัวจะพาน้องสาวมานอนที่นี่ไง
บ้านข้างหลังเรือ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ใน
นี่นะ
บ้านนี้เลยอ่ะบ้านนี้เลย
โอ้โห ไอ้บอย
สวยไหม
ไอ้บอยมึงเข้ามาดู
มาไง
มึง มึงออกไปดูข้างนอกมึงออกไปดูข้างนอก
แป๊บนึงกับพวกมึงอยู่ดีๆก่อนนะ
อาศัยอยู่ได้ละ
ข้างนอกเหมือนชนเผ่านะกูไม่เถียงเลยแต่ข้างในมันเป็นอย่างงี้วะ
นี่ฮาว
นี่ฮาวอ่ะนี่ฮาวทำไมพวกลื้อได้วัฒนธรรมนี้มาวะ
ข้างนอกนี่เซิร์ฟแอฟริกาป่ะแล้วข้างในนี่เซิร์ฟจีน
บาง
พ่อต่อมาเลย
เฮ้ย
เฮียขนาดกูเป็นคนป่ากูยังอึ้งอ่ะ
อาตังอ่ะไปเอาชามาดิ
ชาเหรอ
เอาชามาให้พวกเขากิน
เอาชา
ท่องอ่ะชาท่อง
ไม่เอาชาท่องไม่เอา
อะไรนะ
เดี๋ยวยันไม่เอา
พวกลื้อนั่งก่อนอ่ะ
ตีบ้านไม่ตีกัน
สบายตามสบาย
แล้วต้องเอายังไงต่อเพราะว่าได้มาแค่ใบแปะแผลไม่ใช่เหรอไม่มีสมุนไพร
สมุนไพรต้องรออีกประมาณ48ชั่วโมงเดี๋ยวพวกลื้อมาเน่าอยู่นี่
เหี้ยน้องกูตายพอดีไอ้สักเอ้ย
เอาชาอะไรดี
เอา
นี่มา แป๊บนึงนะนี่
ตังวิชาอะไรนี่
ขอชาเขียว
ชากระท่อม
ชากระท่อม
จ้าสุก
โอ้ต้มสะเข้มเลย
ชาจริง ไปเอาชาจริง
มันคือชาจริงมันคือชาจริง
ชาจริงเหรอ พอดีว่าไปเอามาจากในรังตรงร่างมา
แต่ยังไงนะ
กูขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกันไหนก็ได้เจอ
นี่หรือจะเอาชานี่เปล่าว่าไปอิงพอกมาจากจีน
ไหนโอ้ชานมไข่มุกมึงได้มาอะไรยังไงวะไอ้สัส โอ้ถามจริง พวกเลือได้มา
ยังแล้วว่าไปอิงพอกมาจากจีน
และอิงพอกคืออะไรวะทำไมมึงรู้กูไม่รู้วะ
เดี๋ยวเรา พวก
อ่านหนังสือ
เฮ้ย พวกเรือรู้ได้ไงว่ามันไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะเรือมีลิเวอร์พูลได้ไงวะ
อะไรนะ
อ๋อไอ้อันนั้นเหรอ
ไม่นัดกันไว้นี่
มังปิวมามังปิวมาอ้วนเอามาแปะบ้านมันสวยดีอ่ะ
พวกว่าสามารถนอนที่นี่ได้ใช่ไหม
ลองได้ลองได้ตามสบายเลยอ่ะ
ว่าอนุญาต
หรือตรงกลาง
ว่าต้องการคนร่างกำยำเพื่อที่จะอุ้มน้องสาวอ้วมาที่นี่
ว่าแต่ไม่ชื่อว่า
นี่ไงร่างกำ
มาแล้วมาแล้ว
ร่างกำอย่างเดียวไม่ยำ
นี่
เดี๋ยวอ้วยำให้ไม่ต้องกำหรอกอย่ายำให้ ไอ้สักเอ้ยได้อะไรสาระจากคลิปนี้วะไอ้เหี้ย
ไม่ได้
อะไรเลย
รถก็ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย
อ้วรัวตั้งแต่อ้วอ้วอุ้งกับบุ้งกาแล้ว
มึงขำอะไรมึงออกมาข้างนอกไปข้างนอกไปหาน้องสาว พาน้องสาวออกมา
เนี่ย
ชิบหายมันโดนกัญชาแล้วเหรอเนี่ยขำไม่หยุดเลย
มานี่
อ๋อยัง
บอกแล้วอย่ากินชาเกิน2 ขวด
ไอ้สามีสามพระภูมิไทยด้วย
ชาจริงเราทำจากกระท่อม
โอมอนาตปะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยออกไป
มันน้องสาวน้องมหาลัย
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปแล้วสโลว์บอมมันไงวะ
ไม่มีผี
มันคือยางต้องไม้
ไป
แอฟริกาไม่มีผีแอฟริกาไม่มีผี
ไอ้บอย
ไม่มีผี
ไอ้เชี่ยรอบนี้มันไม่หนีว่ะมันไม่ไปกับผีอ่ะ
แอฟริกามันไม่มีผี
เราก็ไป
ไปดิวะเพื่อนไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมันวิ่งตามมาไอ้บอย น้องผีสาวมหาลัยมันวิ่งมาไอ้เหี้ยเหมือนไอ้เจนใน Home Sweet Home เลยมึงวิ่งมานี่เลยไอ้บอยลูก
พวกลือไปไหนอ่ะ
เจน
พวกลือไปไหนอ่ะ
ลือไปไหนอ่ะ
วัวไปหาน้องสาวก่อนวัวไปหาน้องสาวอุ้ยมันจะยิงพวกวัวหาพ่อมึงไอ้เชย
อัวไม่ได้ยิง
ใครยิง
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้พวกมีคนมาช่วยเราเฮ้ย
ใครครับ
พระราชา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฟาบาท ฟาบาทช่วยกระหม่อมด้วยพะยะค่ะฟาบาทมีคนเผาจะมายิงพวกกระหม่อมพะยะค่ะ
ยิงมาแล้ว
เดี๋ยวผมเจ้าหน้าที่ครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยงั้นมึงช่วยกูหน่อยแล้วเร็วไอ้เหี้ยน้องสาวกูจะตายหายแล้ว เร็ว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 
อุกบุกะ
แล้วผมจะส่งไปแล้ว
ทางไหนวิ่งจำสิอุ้ย
อุกบุกะ
เร็วช่วยกูด้วยเฮ้ย
ที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเธอต่อให้ดอกไม้มันก็สวยเอาสักพังเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก